คุณมาทำไม มาเบียดตลาดคนอื่นเขา
นี่คือตลาดนัดดาราที่คนเยอะมาก มีร้านค้าอร่อยอร่อยร้านดาราก็มี
หมดแล้วไม่ขายอีกต่อไปค่ะ หมดฤดูค่ะ กินวันนี้ขี้ถึงพรุ่งนี้นะคะ บอกเลย มีไก่ฉีกนี้นา เส้นไม่ใช่ลดความอ้วน เพราะว่าเส้นทำมาจากวัตถุดิบที่ดีนะคะ แต่กินแล้วเป็นยาระบายด้วยค่ะ
มีใครเชื่อมะตูมไหมคะ มีใครเชื่อมะตูมไหมคะ
เชื่อค่ะ ถ่ายและแชร์ด้วยค่ะ
ซึ่งมีดารามาออกบูธหลายคนเลยนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนของอั้มพัชราภานะครับ เพราะว่าที่นี่คือมหกรรมร้านค้าอั้มอั้มอั้ม ก่อนจะเข้าไปในงานเดี๋ยวขอแนะนำการเดินทางก่อนนะครับ วันนี้ผมมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาที่ห้างซีคอนนะครับผม นี่ถึงแล้วครับ ห้างซีคอนสแควร์ ซึ่งวันนี้ผมมาลงที่สถานีสวนหลวงร.9นะครับ ถึงแล้วครับ สถานีสวนหลวงร.9นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกัน ซึ่งสถานีสวนหลวงร.9นะฮะ ก็จะมีห้างปาราไดซ์เพลสนะฮะแล้วก็ปาราไดซ์ฝั่งนู้นนะครับผม ซึ่งอยู่ฝั่งที่เลยสถานีไปนะครับ ไปทางสำโรงนะครับผม วันนี้เราจะไปซีกอนกัน ออกประตูนี้ครับ เดินไปทางนี้เลย ซึ่งตอนนี้สกายวอล์กนะครับ จาก สถานีสวนหลวงร.9นะครับ ก็จะเชื่อมเข้าห้างซีกอนเลย ไม่ต้องเดินเปียกฝนข้างล่างนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกอยู่ ถ้าเพื่อนๆหันไปทางนี้นะ นี่ในซอยเนี้ย เดินเข้าไปในซอยเนี้ยก็จะเป็นตลาดรถไฟนะ ที่เขาร่ำลือกันว่าซีคอนมีตลาดรถไฟอยู่หลังซีคอนตรงนี้แหละครับผม เดินเข้าไปนนข้างในตลาดเวิ้งใหญ่โตเลย แต่ตอนมาค่ำๆนะ สีสันจะสวยงาม เนี่ยครับ ปกติก็จะลงทางนี้นะครับ แล้วก็เดินไปทางด้านล่างนะ แล้วก็ลิฟต์ แต่นี้ไม่ต้องนะครับ ถ้าจะไปซีคอนก็เดินเข้าทางนี้เลยครับผมเนี่ย ก็มีสกายวอล์กเลย ซึ่งเหมาะมากในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะ ไม่ต้องเปียกฝนเนี่ย เดินสบายเลย ซึ่งก็มีคนมาเยอะนะห้างซีคอนเนี่ย ซึ่งสกายวอล์กก็จะเชื่อมกับชั้น 3 นะครับของห้างซีคอนนะครับ เราต้องเดินมาอีกสักนิดหนึ่งมาตรงที่เขาจัดลานมหกรรมสินค้าตรงนี้แหละครับผมเนี่ยแหละครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับนี่ การออกร้านค้าของอ้ำอ้ำนะครับผม ซึ่งอ้ำบอกว่าร้านที่มาออกเนี่ยเป็นร้านที่อ้ำชอบกินมากเลย ก็เลยชวนมาออกร้าน ลักษณะพิเศษนะครับ ก็คือบนหลังคาเนี่ยจะมีรูปนะครับ เนี่ยว่าร้านอะไรขายอะไรโอ้โหสุดยอดมากเลยทำถึงใครที่เดินมาหลากชั้นบนนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหมีร้านค้ามากมาย และอยากจะไปร้านไหนขายอะไรเนี่ยเห็นตรงหลังคาเนี่ยก็เดินตรงไปได้เลยนะครับผม ซึ่งอั้มมาจับธุรกิจตลาดนัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเห็นพี่เอเคยทำนะครับ ก็เลยว่าเอ้ยชอบอยากทำมั่งเนี่ยอั้มก็เลยทำนี่เป็นครั้งแรกนะครับ จัดที่ซีกอนนะครับ ถือว่าคนเยอะมากเลยนะครับผมดูสิ นี่เราดูจากชั้น 3 นะ เดี๋ยวเราไปทางหน้าห้างบ้างนะครับผม ซึ่งถ้าเรามาทางหน้าห้างนะครับผมเนี่ย เดินไปทางนี้เลย เดินเข้ามาในห้างนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับ ตลาดอั้มนะครับผม เนี่ยอยู่ข้างหน้านี้ครับผม ซึ่งคนมาเยอะมาก เราเดินเข้ามาในงานนะครับ ซึ่งแต่ละบูธก็ คนแน่นมากเลย ซึ่งบูธนี้ก็น่าจะเป็นดาราหรือเปล่าครับ ดูหน้าตาดีคนก็แน่นนะ เป็นร้านอิสลาม ซึ่งแต่ละร้านนะคนต่อแถวมากเลย เรียกว่าทุกร้านคนแน่นขนาดคนมาเดินก็หน้าตาดีน่าจะเป็นดาราหรือเปล่า แต่เราก็ไม่รู้จักนะ นี่คือร้านพี่เอนะพะโล้ที่ว่าอร่อยอร่อยนะครับ ก็มาออกร้านนะ นี่ของร้านคุณมะตูมนะ เป็นน้ำพริก ถ้าใครอยากจะเจอดารานะครับ ก็มาที่ งานนี้นะครับ งานของอั้มเนี่ยครับ ซึ่งเพื่อนดาราก็มาออกร้านหลายคนเลย ซึ่งวันนี้ผมก็เจอ 2-3 คนนะครับ ที่รู้จักนะ ซึ่งบางร้านก็เป็นร้านของดาราเหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่ได้มายืนที่บูธนะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นร้านของเขาเนาะ ซึ่งแต่ละร้านที่ผมเห็นนะ เป็นร้านดังๆทั่วประเทศเลยนะ ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพนะ ต่างจังหวัดก็มี ซึ่งเป็นร้านที่ อร่อยจริงๆแน่เลย เพราะว่าแต่ละคนต่อแถวยาวยาวยาวดูสิครับ คนแน่นขนาดเลย ถือว่า ชื่อเสียงของอั้มนะครับ เป็นการการันตีได้เลยว่าร้านต้องอร่อยแน่ๆนะครับผม ดูสิครับ คนเยอะจริงๆนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ไปวันธรรมดาดีกว่านะครับ ซึ่งเขาเปิดถึงวันที่ 24 นะครับผม ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้คนแน่นมากเลย ซึ่งผมเห็นก็คนมาเรื่อยๆนะครับผม คนเก่าออกคนใหม่เข้า ซึ่ง มาไม่ขาดสายเลยนะครับผม แน่นแบบเหมือนเขาแจกฟรีอ่ะ จริงๆ และภายในงานก็หอมนับแล้วก็ทำกันสดๆเลย กลิ่นหอมชวนรันจวนใจหิวอ่ะ เพื่อนๆที่อยากจะมาก็มากันเลยนะครับ ที่ห้างซีคอนนะ จะมารถเมล์ก็ได้ลงหน้าห้างนะ หรือจะมารถไฟฟ้าก็ลงสถานีสวนหลวง แล้วก็เดินสกายวอล์กเข้ามาในห้างเลยนะครับผม ถ้าเดินมาไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหนก็ถามพนักงานรปภ.ก็ได้นะว่าโซนที่ จัดตลาดของอั้มนะครับ อยู่ตรงไหนเขาก็จะบอกมานะครับ แต่ถ้ามาโดยรถเมล์เดินมาข้างหน้าเลย ตรงที่ป้ายว่าซีคอนที่มีลานน้ำพุเดินตรงมาเลยครับ เข้ามาถึงก็เจอเลย นะครับผม ต้องมาลองกันสักครั้งนะคนที่อยู่กรุงเทพ มาดู มาชิมนะครับว่าอาหารที่อั้มเคยกินอร่อยแค่ไหนครับซึ่งทุกร้านผ่าน ฝีปากของอั้มมาหมดแล้วอั้มการันตีว่าอร่อยจริงนะครับผมคนก็เลยไว้วางใจนะครับก็เลยมากันเนืองแน่นเลยเพราะอั้มก็คือซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะ ซึ่งอนาคตถ้าไปได้สวยนะตลาดอั้มน่าจะมีการจัดบ่อยแน่เลยน่าจะเป็นการจับธุรกิจของอั้มนะครับในการเปิดตลาดอั้มแบบนี้นะครับผม ใครที่อยากกินของอร่อยแบบอั้มก็มากันได้นี่ร้านดาราในปุยฝ้ายนะครับขายน้ำพริกนะคนแน่นเลยร้านนี้เพราะว่าดาราเขามานะครับผมคนก็มาขอถ่ายรูปกับดารามาซื้อ ของแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพูดคุยแฟนคลับอะไรเนี่ยแน่นเลยครับผมตอนแรกผมว่าเอ๊ะร้านอะไรนะต้องเป็นดาราแน่เลยพอเข้าไปเองเอ้าปุยฝ้ายนะครับนักร้อง AF นะครับและที่แสดงแรงเงานะครับผม และข้างหน้าก็เป็นร้านของเคนภูมิภูมินะ และก็ยังมีอีกหลายร้านนะ ซึ่งส่วนมากร้านดาราจะอยู่โซนข้างหน้านะคนเข้ามาถึงก็เห็นเลยนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนเป็นร้านดาราบ้าง เราจะเห็นเฉพาะที่ดารามายืนขายนะว่านี่แหละคือร้านดาราแต่ถ้าบางร้านที่ให้พนักงานขายเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นร้านดาราหรือเปล่า ซึ่งก็มีดนตรีร้องด้วยนะภายในงานนะ ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะเปิดเสียงบรรยากาศภายในงานได้เพราะมีเสียงดนตรีเข้ามามันจะทำให้ รายการของเราโดนปิดเสียงเพราะเป็นเพลงลิขสิทธิ์นั่นเองก็เลยใช้แบบพากย์ใหม่นะครับผมไม่พากย์เสียงในงานนะครับซึ่งปกติเวลาผมถ่ายผมก็จะพากย์ไปเลยนะแต่นี่ก็มีการเปิดเพลงนะก็เลย ถ่ายแค่บรรยากาศมาแล้วก็มาลงเสียงใหม่นะครับผมนี่คือบรรยากาศภายในงานนะครับผมถ้าใครอยากเห็นมุมสวยๆก็ขึ้นไปชั้นบนๆนะจะเห็นหลังคาเลยนะครับมีการตกแต่งบนหลังคาสวยมากเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากจะกินและอยากได้กลิ่นหอมๆของอาหารนะครับผมก็ลงมาข้างล่างมาเดินมาดูนะครับผมและก็โชคดีจะเห็นดาราเหมือนผมนะวันนี้ผมก็เห็น 3-4 คนเลยเนี่ยอย่างคุณมะตูมเนี่ยเห็นชัดๆเลยและคนมาขอถ่ายรูปเยอะมาก
เอ๊ะขอบคุณนะครับ อันไหนอร่อยหรอ นี่ค่ะ เจ้าของอร่อยสุด หนูมีหมูสว่างแล้วก็หมูฝอย
เนี่ยครับคนมาไม่ขาดสายเลยนะบางร้านเราก็เห็นเขาทำสดๆแบบนี้เลยเนี่ยนี่คือข้าวแต่นนะเขาทำแล้วก็ชุบแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ถุงเลย ซึ่งเราก็จะเห็นการทำแต่ละร้านนะ ซึ่งจะทำให้อาหารหอมกลุ่นน่ากินนี่มาถ่ายคอนเทนต์นี่คือดาราเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครเพื่อนๆรู้จักไหมครับว่าใคร ตรงนี้เขาว่าเป็นร้านเชฟคนดังนะ ไม่รู้เชฟอะไร ซึ่งอยู่ใกล้กับร้านของหนิงปณิตานะครับผม และนี่ก็เจแมน ที่เป็นข่าวนะแล้วก็บ้านพี่เอนะครัวพี่เอหมูพะโล้อร่อยอร่อยเขาบอกอร่อยอร่อยมาถึงที่เลยนะครับผมซึ่งใครที่อยากกินอาหารของดารานะครับผมก็มาที่นี่เลยและอยากกินอาหารเหมือนที่อ้ำกินก็มาที่นี่นะครับเพราะแต่ละร้านอ้ำการันตีว่าอร่อยอ้ำชอบก็เลยชวนมาเปิดมากำร้านอ้ำอ้ำกันนะครับซึ่งภายในงานไม่เงียบเหงานะจะมีนักร้องหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมาร้องตรงเวทีนี้แหละครับ ใครที่อยากอร่อยแบบอ้ำก็มาที่มากำร้านอ้ำอ้ำอ้ำนะครับ มากันนะครับที่ซีคอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็นะครับบ๊ายบาย